ไอ้ลูกชาย แกต้องไปเรียนได้แล้วนะ ไม่พ่อผมไม่อยากเรียน ไม่อยากเรียนใช่ไหม พลังแห่งส้วงเตียงมรณะ เห็นไหมล่ะไอ้ลูกเวรนะแกไม่ไปเรียนแกก็โดนอย่างนี้แหละ เห็นไหมไอ้ลูกเวร
หายไปไหน
โอเคนะไอ้ลูกเวร กูไปละ อ้า เออ เอออ้าวอุ้ย โอเคยังลูกโอเคเดี๋ยวพ่อเปิดกระเป๋าแป๊บเอิ่มเลือกไปช่องที่อ้อที่มียา โอเคพ่อได้ยาแล้วพ่อได้ยาแล้ว
เกม เมล่อน Playground
นี่เนี่ยเออเออ
เกม
อ่ากูไปแล้ว วิโอวิอืมเต็มหน้ากูเลยนะไอ้พ่อ แม่นแล้วไอ้ลูกชาย โอ้ปักคอกูกูก็จะใส่มึงนี่ ปักที่ตีนกูเลยนะพ่อ อ่า พ่อครับเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอลบนี่ก่อนผมมีพลังลบ แกจะอะไร ราชังดาวเชอร์ นี่ไง มึงตายไปซะพ่อมึงมามึงมาสอนให้กูไปโรงเรียน กูไม่อยากไปเรียน แม่วิชาก็น่าเกลียดดิ แม่วิชาวิชาวิทยาศาสตร์ ทั้งขาบเลยนี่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 อ่ะเอือเอือ เฮ้ยไอ้ลูกเวรกูเปิดกระเป๋ากูแบบ โอ้ยยาอยู่ อือ ยาอยู่กูไม่ช่วยเลยพ่อหรอกนี่นี่นี่ แกคิดว่าแกมันมันไม่ช่วยเลยเหรอเนี่ยแกยิงมาได้ เออทำไมพ่อไม่ตาย
เมล่อน เพลย์กราวด์
อย่า ต้องใช้ของแรงสักหน่อยแล้ว ลบอันนี้ดิมึงอ่ะเฮ้ยยิงขาตัวเองตาย เฮ้อ โอเคผมลบตัวเองออกก่อน ปึ๊บ โอเคพ่อตัวตัวลบตัวเองอยู่ จิตของพ่อนั่นเนี่ยยังไม่หายไปหรอกไอ้น้อง เฮ้ยสงสัยว่าผมต้องใช้ของแรงกับพ่อแล้วล่ะ ชิบหายแล้วกู โอเคพ่อหัวแตกละ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ปึ๊บเออ อืมอะไรกันเนี่ยอืมทำไมลูกหยุด stop เออทำไมโลกของฉันถึงหยุด stop เลยเนี่ย แล้วทำไมกูถืออย่างนี้
เกม
เออ เออเออเออยิงตัวเองอีก
เกมหักกระดูกซิมูเลเตอร์
โอเค โอเคจากเมื่อกี้เนี่ยมีโฆษณาขัดอันนิดนึงนะครับเพราะเพราะว่าผมนั้นเนี่ยยังไม่ได้เอาผมว่าผมนั้นเนี่ยเปิดเน็ตเล่นผมก็เลยเจอโดนกับโฆษณาครับ เพราะว่าน้องสาวผมบอกให้เปิดเน็ตน้อง เน็ตน้องสาวผมหมด หมดฮะ โอเคครับผมก็จะเอานี่มาครับ อืม อุ้ยแกน่ะส่งเงินมาซะดีๆ ไม่ โอเคเข้าเรื่องหลักกันเลยดีกว่า กูไม่ต้องทำเสียงแล้วทุกคนรู้แล้ว สี สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับเกม เมล่อน Playground โอเคครับ โอเคตอนนี้นะครับเมื่อที่คนเห็น story เมื่อกี้นะครับก็เป็นว่าไม่เกี่ยวอะไรกับการอืมว่าโจรปล้นเลยนะครับก็เกี่ยวกับการว่าลูกไม่ไปโรงเรียน โอเค
มันเหมือนพี่ข่อยทำชอบทำสตอรี่ตอนเริ่ม
ใช่ ครับนั่นเลยฮะ ผมก็ชอบ ผมก็ชอบเล่นเกมนี้มากเพราะว่าเป็นเกมที่ผมนั้นเนี่ยเล่นทั้งวัน แล้วแล้วเกมนี้นั้นผมก็เป็นคนที่ เออพูดไงเดี๋ยววะกูไม่ใช่คนสร้างเดี๋ยววะเออ โอเคช่างแม่งเลย โอเคครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจับดาบก่อน โอ้ยจับจับมันยากอะไร อยากเก็บอะไรอย่างนี้ ฮะเออจับได้ละ
อย่าแทงหน้าดู
ก็รู้นะอย่าแทงหน้าตัวเองก็รู้นะ อุยจะมันมันมัน โอ้โหเสียบเสียคอเลย เออแขนกู
แขนตู
ตึ๊ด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 พลังจิตพลังแขนจิต พลังจิตพลัง นี่ครับผมก็ผมก็จะมีท่าไม้ตายที่จะฆ่าคนอาบ้าได้ง่ายๆมาก อืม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 ยิงไข่แม่ง คือไข่กู
ไข่ตู
จ่ายแล้วมึงโดนไข่กูไปซะ
อืม มันเป็นคำหยาบ
เออจริง เออขอโทษนะเพื่อน โอเคเราผมก็ว่าผมก็จะเลือกว่าชุดให้มันนี่ใส่หน่อยนะครับผมก็จะลอง ดูว่าชุดนะครับว่า มันนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนเพราะว่าผมนั่นเนี่ยมาทำแบบว่าอืม
นี่ผมติดเหลืองแน่นอน
มาทำแบบว่า มาทดสอบความแข็งแกร่งของชุดนะครับผมก็มาทดสอบความแข็งแกร่งของชุดไม่ได้ว่า ไม่ได้ทำ story เรื่อง การเป็นเด็กโอ้โห ก็เลยนะครับ ตอนนี้ วันนี้ก็มีโฆษณาครับโอเคครับผมก็จะลองทดสอบกับนี่ อืมโอเคครับ ผมก็จะลองกับปืน minigun ก่อนเลย โอ้ปืน minigun ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย โอเค โอเคครับปืน minigun ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย โอเคแล้วตัวนี้ก็กะ จุดิกะครับ แล้วแล้วผมนั้นเนี่ยจะเอาเอาโจโตใหม่เข้ามา ตัวทีโทษทีครับเลื่อนผิดเลื่อนผิด พอดีใครเข้าไม่รู้ก็เข้าบอกว่า อะไรผมเยอะเลย
อ้าว
โอเคครับผมก็จะลองทดสอบกับอันนี้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงขนาดไหน โอเคครับผมก็จะลองเริ่มจากปืนกันเลย โอ้ยิงไม่เข้าเลยครับปืนนี้ยิงไม่เข้าเลยครับแต่ว่าก็มีเลือดไหลบ้างครับเพราะว่าเป็นของที่ว่า บางอันก็เจาะเข้าไปได้โอ้โหไม่มีอะไรยิงเข้าเลยครับ ถ้าเป็นระเบิด ซี โฟร์ หรอครับ ชิบหายแล้วกู โอเคครับถ้าเรากดค้างไปที่สิ่งของที่เราจะ ที่เราเห็นนะครับ
มันกดยาก
อือฮึ โอเคครับแล้วเราก็กดตรงนี้ครับแล้วก็โยนแล้วเราก็โยนตรงนี้เออชิบหายกูแล้วเฮ้อ เต็มตาย
กระดูกหัก
แล้วเราก็ยิงต่อครับแล้วก็ยิงซ้ำไปจ้ะ ก็ยิงซ้ำ คือตาย
นายเป็นเพื่อนที่น่ากลัวมากเลยเนี่ย
ถ้าเรากดถ้าเรากดตรงนี้นะครับก็จะขึ้นแบบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นการหยุด stop นะครับ โอเคผมก็จะเลื่อนคนขึ้นมานะครับแล้วก็ให้เขาใส่หมวกเหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะเลือกเอาดาบที่คมที่สุดในเกม ในเกม เมล่อน Playground มานะครับ ก็มีดาบที่คมที่สุดในเกมหรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ
รู้ไหม สิ่งที่ยากเป็นยูทูบเบอร์นั่นคืออะไร ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร
ใช่ ใช่แล้วอะไรก่อนพอดีถ้าคุณคุณได้ยินเสียงใครก็เป็นเป็นเสียงเพื่อนผมเองครับอย่าไป ถือสาเขาเลย เขาไม่ใช่เพื่อนกากาคนนึง
เหลืองแล้วนะ
กูก็รู้นะว่ามึงจะทำเพี้ยเลย ทำไมผมเลื่อนลงไม่ได้วะเนี่ย โอเคครับผมเลื่อนได้แล้ว โอเค นี่ก็คือกับดักหมีนะครับแต่ว่าเรามันเราจะลองมาทดสอบกับคนดู โอเคนะครับเราก็จะหยุดสต็อปไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็มากดไว้ตรงนี้ มันก็จะหนีบขานะครับ มันก็เหมือนกับกับดักกับดักไว้จับหมีนะครับโอเค แล้วเราก็มีนี่ครับกระบองกระบองกระบอง กระบองสองท่อนครับพี่น้องอี กูถือไว้เลย
โอ๊ยอย่าถึงคุยห้างเลย
อะไรกี่เกิดจีแปะ ทำไมไม่ตายวะ อะไรกี่เกิดจี โดนหัวไปซะฮ่า
ฮาริโคชิ
อะไรกี่เกิดจี
บางทีจะใส่เอฟเฟกต์ตาแดงเข้าไปด้วย
จิบตูด จิบตูดไป คือใครทำกูดีอ่ะ อ้า โอเคตายหมด ไม่มีใครเหลือรอดเออเออขอโทษนะครับเป็นแค่โฆษณา ถ้าได้ยินเสียงใครทำคลิป ทำคลิปอยู่ตรงตรงตรงนั้นนะครับก็คือเป็นเสียงน้องสาวผมเอง โอเคครับแล้วเราก็มีนี่ โยนใส่หน้าแม่งเลย อันนี้ครับก็จะเป็นแบบว่าพวกก้อนอิฐอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นก็คือก้อนหินที่เราจะลองใช้กับ พวกนี้นะครับว่า ก็เหมือนกับการว่าผมกำลังสร้างงานอยู่ครับ เพื่อนเราต้องสั่งนะ ทำงานกันได้แล้วฉันจะโทรหา ท่านประธานก่อนประธานบริษัทนะ สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านประธาน เต็มหน้าเลยใครกันเนี่ยโยนทุกคนสกี้เนี่ย ก็เข้าไป
กูตกใจ เพื่อฟาด
โทษทีนะครับที่ได้ยินเสียงกรี๊ดก็เป็นเสียงน้องสาวผมกับเพื่อนน้องสาวผมครับ โอเค
ไอ้เปามึงอย่าหนีดิกูจะเอาเน็ตกับมึงเนี่ยไอ้เปา
อะไรว่าพวกแกเนี่ย พอดีผมพูดกับน้องสาวอยู่ครับ กับเพื่อนน้องสาว
เหี้ยอะไรนะ ว้ายลงเหรอ ไม่เคย มึงเคยเหรอ อย่าถ่ายคลิป
นี่ครับโอ้ โอ้โหพลัง
อย่าถ่ายคลิปนานเดินเดี๋ยวความจำเต็ม
นี่เลยเต็มหน้าไปเลย มันมันไม่ใช่กับการทรมานคนนะครับเป็นแค่เป็นแค่เกมที่เอาไว้คลายเครียดกับเพื่อน
เปามึงมาดิ
โอเคครับถ้าได้ยินเสียงรถตุ๊กๆนั่นเป็นเสียงรถ
กูเบา
รถบ้าน กับป้า
หันกล้องทำไม หันกล้องมา
เขาไม่ผู้บ่าวอยู่เด้อ
เร็วหันกล้องมา เอือ
ไอรอนแมนตาย
อุ้ย
กูเห็นได้เห็นเห็นแต่ต้นไม้อีห่า
อุ้ย อยู่แล้วแม่งหน้าหน้าเนี่ยหน้าเย็นดีอะโห เออเอาคุยเลย
สมน้ำหนาอีเนม โอเคครับผมก็จะมาลองทดสอบยา
ไม่มึงไม่
ผมก็จะลองกับไอ้ยาตัวสีม่วงที่มันอัปเดตใหม่นะครับ อ๋อมันเป็นยาที่เอาไว้ทำให้คนเป็นกลายเป็นซอมบี้นั่นเอง นะครับถ้าถ้าลองไหนลองผมลองกับไอ้ที่อู้ อู้ทำได้ด้วย นี่ไง โดนจิ้มไปซะ คือก็เหมือนกับชุนชูริเคนนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีที่ได้รู้จักนะ
โทษทีฮะ โทษทีฮะพอดีนั่นเป็นเสียงโฆษณาเอง นะฮะที่ผมนั้นได้ทำ โอเคได้ใส่ชุดก่อนแล้ว ใส่นี่
อ่ะ
ไป
มึงมาเล่นหมากรุกกันหมากรุกกัน
เอาละ
เหี้ย
ได้
เก่งมากเลย
โอ้ยใบไม้ใบไม้บ้านกูก็มีเดี๋ยวกูเอามา
ได้ ได้
โอ้ยมึงหันกล้องดี
ได้ ได้
หันไปทำหอกอะไรล่ะ เดี๋ยวกูให้มึงดูใบไม้แม่งเลยมึงอยากชอบใบไม้ใช่ไหมเนี่ยเอาใบไม้
นี่เดี๋ยวกูให้ดูเป็น